สวัสดีผู้เรียนทุกท่าน ขอต้อนรับผู้เรียนเข้าสู่การผลิตชิ้นส่วนด้วยเครื่องมือกล CNC วันนี้เราจะมาสร้างชิ้นงานการกัดตัวอักษรด้วยเครื่องกัดมินิ CNC ด้วยโปรแกรมออกแบบ Aspire 4.0 สวัสดีผู้เรียนทุกท่าน ขอต้อนรับผู้เรียนเข้าสู่การผลิตชิ้นส่วนด้วยเครื่องมือกล CNC วันนี้เราจะมาสร้างชิ้นงานการกัดตัวอักษรด้วยเครื่องกัดมินิ CNC ด้วยโปรแกรมออกแบบ Aspire 4.0
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะเริ่มต้นบทเรียนเรื่องเครื่องจักรกล CNC หรือ CNC ซึ่งย่อมาจาก Computer Numerical Control เครื่องจักร CNC เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการเคลื่อนที่ของเครื่องมือกลอย่างแม่นยำ โดยสามารถผลิตชิ้นงานที่ซับซ้อน และมีคุณภาพสูงได้อย่างรวดเร็ว ในอุตสาหกรรมสมัยใหม่ เครื่อง CNC ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของการผลิต ไม่ว่าจะเป็นงานกัด กลึง เจาะ หรือเจียระไน ในบทเรียนนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่อง CNC ประเภทต่างๆ อย่างละเอียดกันครับ ไปที่สไลด์ถัดไปเพื่อเริ่มต้นกับเครื่องกัด CNC กันเลย
เครื่องกัด CNC หรือ CNC Milling Machine คือเครื่องจักรที่ออกแบบมาเพื่อกัดชิ้นงาน โดยใช้ดอกกัดหมุนความเร็วสูง และควบคุมตำแหน่งการเคลื่อนที่ผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เหมาะกับการกัดชิ้นงานที่มีรูปทรงสามมิติ หรืองานที่ต้องการความแม่นยำสูง เช่น แม่พิมพ์ และชิ้นส่วนเครื่องจักร เครื่องนี้ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น ลดความผิดพลาด และสามารถทำงานซ้ำได้อย่างแม่นยำ สไลด์ถัดไป เราจะไปดูเครื่องกลึง CNC กันครับ
เครื่องกลึง CNC หรือ CNC Lathe Machine เป็นเครื่องจักรที่ใช้สำหรับกลึงชิ้นงานที่มีลักษณะทรงกระบอก โดยการหมุนของชิ้นงานจะถูกควบคุมอย่างแม่นยำผ่านระบบ CNC ทำให้สามารถกลึงงานที่มีความละเอียดและผลิตซ้ำได้อย่างแม่นยำ เหมาะกับการผลิตชิ้นส่วนต่างๆ เช่นแกนเพลา สลัก หรือท่อโลหะต่างๆ ต่อไปเราจะไปดูเครื่อง CNC Router และ CNC Drilling กันครับ
เครื่อง CNC Router เป็นเครื่องจักรที่ใช้กัดวัสดุอ่อน เช่น ไม้ พลาสติก หรืออะคริลิก เหมาะสำหรับงานป้าย งานตกแต่ง หรืองานออกแบบ 2.5 มิติ ไปจนถึง 3 มิติ ส่วนเครื่อง CNC Drilling Machine เป็นเครื่องสำหรับเจาะรูในชิ้นงาน โดยสามารถกำหนดตำแหน่ง ความลึก และขนาดของรูได้อย่างแม่นยำ ทำให้เหมาะกับงานที่ต้องการความละเอียด เช่นการผลิตแผงวงจร หรือแม่พิมพ์ สไลด์สุดท้ายจะเป็นบทสรุปภาพรวมของเครื่อง CNC แต่ละประเภทครับ
สรุปเนื้อหาที่เราเรียนวันนี้ เครื่อง CNC มีหลายประเภท โดยแต่ละประเภทมีจุดเด่นและการใช้งานที่ต่างกัน เช่น CNC Milling เหมาะกับงานกัด 3 มิติ CNC Lathe เหมาะกับงานกลึงทรงกระบอก CNC Router เหมาะกับวัสดุอ่อน และ CNC Drilling ใช้สำหรับเจาะรูอย่างแม่นยำ การเข้าใจความแตกต่างเหล่านี้ จะช่วยให้นักเรียนสามารถเลือกใช้เครื่องให้เหมาะสมกับชิ้นงาน และวางแผนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทเรียนถัดไปเราจะไปศึกษารายละเอียดการทำงานของเครื่องกัด CNC และขั้นตอนการตั้งค่าก่อนเริ่มใช้